ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.กรเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันคุณแดงนะคะ
นี่ พี่แอดนะคะ
ซึ่งเราได้เริ่มปลูกเมื่อวันที่
31
มกรา
มกรา
มกรานะคะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้วันที่ 30 มีนา
30 มีนา
ค่ะ รวมแล้ว 58 วันแล้วค่ะสำหรับต้นเมลอนของเรานะคะ
ค่ะ
แล้วเราเริ่มผสมเกสรเมื่อวันที่ 22 กุมภานะคะ รวมอายุ ลูกของเมลอนของเรานี่ 36 วันแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ
เร็วนะคะแป๊บเดียว
ค่ะ นี่คือคำตอบนะคะ สำหรับเมลอน
ค่ะ
วันนี้หาคำตอบจาก
RD
เมลอนกับ RD2551 ได้
ค่ะ
ซึ่ง RD2551 นี่ จะเป็นเพื่อนที่ดีของเมลอนนะคะ
ค่ะ
ท่านที่กลัวว่าจะปลูกเมลอนไม่สำเร็จ หรือว่าจะมีอุปสรรคต่างๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะคือคำตอบ
เนี่ยค่ะ
ถ้าเราจะบอกว่า อุ้ยปลูกไปเถอะไม่เป็นอะไร
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่อุปสรรคของเมลอนปัญหานี่เยอะมาก
ใช่
แต่ RD2551 นะคะ เป็นเพื่อนที่ดี
ค่ะ ค่ะ
เอาอยู่ใช่ไหมคะ
เอาอยู่เลยกับทุกพืชนะคะ
เอาอยู่เลยค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ
รอบนี้ปลูกกี่ต้นคะจำได้ไหมประมาณ
57 ต้นค่ะ
57ต้น
ค่ะ
ค่ะ
มีพันธุ์อะไรบ้างคะรอบนี้
อ๋อ เชิญค่ะ เชิญมาเลย มาชมได้เลยค่ะ มีพัน
เดี๋ยวจะพาชม
เดี๋ยว ค่ะ
มีหลายพันธุ์นะคะ
นี่
นี่ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันไหนเอ่ย อันนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
KT
KT 115ค่ะ ลูกผลก็
ลูกหน้าตาแบบนี้
หน้าตาแบบนี้นะคะ
ก็
อันนี้ก็จะเป็น กรีนแมน ค่ะ
อันนี้เอาไว้สองลูกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้เอาไว้2ลูกค่ะ
อ๋อ อันนี้เอิญ
อ๋ออ่ะของกินแมนลูกเดียว
อันนี้กรีนแมนลูกเดียวค่ะ
ลูกเดียวค่ะ
แล้วก็พันธุ์ไหนอีกคะ
ต่อไปก็เราจะเอาไว้2ลูกค่ะ เพื่อทดลอง
ลูกนี้กับลูกนี้นะคะ
ค่ะ2 ลูกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกเดียว
ค่ะ
แล้วจะมีพิเศษที่ลอง ที
ทดลอง่
ทดลองใช้เมล็ดนะคะ
เพาะปลูก
ใช้เมล็ดปลูกนะคะสำหรับ สองถุงนี้คือพัน
A905
A905
ค่ะ
แล้วถุงละ2ต้น
ก็คือทดลองสองลูก
ค่ะ
ค่ะทดลอง
เอาไว้สองลูก
จะพูดถึงความแตกต่างของการใช้เมล็ดปลูกกับการเพาะกล้านะคะ การใช้เมล็ดเนี่ยจะโตช้ากว่าต้นกล้า แต่ลำต้นและใบนี่จะใหญ่กว่า ที่เราใช้ต้นกล้าปลูก นะคะ จะโตช้าบ้างแต่ก็ทันเพื่อนๆนะคะ ซึ่งคราวต่อไปนี่เราจะลองใช้เมล็ด หยอดที่ถุงวัสดุเลยนะคะ หลังจากที่เราทดลองมาแล้วว่า2ต้นนี้คือโอเค นะคะ
ความสูงของเมลอนตอนนี้เอาไว้ประมาณ
2 เมตรค่ะ
2 เมตรเหรอกี่ใบคะ
ค่ะ 22 ใบ
22ใบที่เลี้ยงไว้ใช่ไหม
ที่เลี้ยงไว้22 ใบค่ะ
ถ้าเกินคือเราเด็ดออกเลยเหรอ
ถ้าเกินเด็ดออกค่ะ
เพื่ออะไรคะอันนี้
มันสูงเกินนะคะ แล้ว การเลี้ยงลูกนี่มันก็จะมีสารอาหารออกมาไม่เพียงพอสำหรับลูกค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่พอ
การให้น้ำนี่ ให้ยังไงบ้างคะต่อวัน
ให้วันละ2 ลิตร
ตั้งแต่เริ่มปลูกนี่ตั้งแต่ต้นกล้าเล็กๆนะคะ เราจะให้น้ำ เป็นปริมาณนะคะ 1.5 ลิตร ต่อ 1 วัน หลังจากนั้นเราก็จะขยับน้ำตามอายุของเมลอน
ตามอายุ
พอโตมาหน่อยนึงเราก็จะให้ประมาณ 2 ลิตรนะคะ 2 ลิตรแล้วหลังจากที่เมื่อมีลูกแล้ว ระหว่างติดดอกติด ผลนี่ก็ตอนนี้เพิ่มเป็น 2 ลิตรครึ่งแล้วค่ะ
อืม2 ลิตรครึ่ง
ค่ะ 3 เวลานะคะ เช้ากลางวันเย็น ซึ่งเราจะแบ่งเป็น 3 ช่วงค่ะ
ช่วงที่ปลูกรอบเนี้ยค่ะมี เจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ ปัญหานี่ไม่เจอเลยเพราะว่า เราก็จะมี RD เนี่ยช่วย ฉีดพ่นแล้วก็
ปรับสภาพเหรอ
ปรับสภาพทางปุ๋ยทางพื้นดินแล้วก็ทางใบ
แต่จะขอบอกว่าจะบอกว่าไม่มีปัญหาเลยมันก็มีบ้างนะคะ
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
มีลูกเสียบ้างไหมคะ
หนึ่ง ค่ะ
มีลูกเสียบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ แต่จะมีก็ปัญหาอยู่ที่ใบ เกิดเชื้อราน้ำค้าง
นิดหน่อย
เกิดจากอะไรอะ
เกิดเชื้อราน้ำค้างค่ะ แล้วเราจะใช้ RD เนี่ยฉีดพ่น หลังจากที่ฉีดพ่นเวลาเช้าแล้วเราก็จะฉีดพ่นแล้วมันจะระงับ การลุกลามของเชื้อราที่ใบได้นะคะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีค่ะ
ผ่านวิกฤตแล้วค่ะ
เพราะว่าใบดู ไม่มีเชื้อราเลย
ค่ะ นี่แหละค่ะ คือคำตอบของเมลอนที่จะตอบท่านผู้ชมได้ในวันนี้
ค่ะ
กับเพื่อนของเขาคือ RD2551 นะคะ
ค่ะเดี๋ยวอีกไม่เกิน2 สัปดาห์เนาะเราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลิตผลของเราละ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชิมละ
ค่ะ
ในช่วงนี้เราจะบำรุงความหวานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
บำรุงความหวานแล้วค่ะ
ค่ะ
บำรุงความหวานนี่เริ่มใส่ช่วงอายุกี่วันนะคะเมลอน
อายุประมาณ
ใกล้เก็บเกี่ยว
เรา ใกล้เก็บเกี่ยวนะคะ
อ๋อ
ประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์
ค่ะ ก็เริ่มบำรุงความหวาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้น้ำหนัก เมลอนประมาณเท่าไหร่แล้วคะเฉลี่ย
เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ
1 กิโลกว่า
1.8
1.8
ค่ะ 1.8 ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ชั่งน้ำหนัก ใหญ่สุด
ๆกลาง
ขนาดกลางขนาดเล็ก
แล้วก็ขนาดเล็ก
แล้วเราเอามาเทียบหาค่าเฉลี่ยอยู่นี่ประมาณ 1.8 1.9 ค่ะ
อืม แต่โดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรที่ หนักใจ
ไม่มีแล้วค่ะหลังจากที่ผ่านมาแล้ว
ไม่มีครับ
เพราะเขามีเพื่อนที่ดีไงคะ RD2551 ค่ะ
ค่ะพูดถึง RD บ่อยมากเลยแสดงว่า
เพื่อนของเมลอน
เป็นตัวช่วย
เป็น
ที่ดีมาก <chuckles>
เป็นเป็นตัวช่วยที่ดีคือ
ค่ะ
ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาเยอะแยะเลย
คืออาจจะล่มไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อาจจะล่มไปแล้วเช่นเชื้อราอาจจะเป็น ไอ ใบไอ แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้นแห้ง
เชื้อรา ราน้ำค้างเหี่ยวเขียวต้นแตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ เหี่ยวเขียว ค่ะหลายอย่าง
ปกติ คือเห็นหลายๆที่เคยเป็นเหี่ยวเขียวกันเยอะมากเลยนะคะที่นี่ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เลยค่ะ
ไม่มีค่ะ นี่แหละค่ะก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
สมบูรณ์
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่
นี่แหละค่ะคำตอบนะคะ
ให้ทุก
คำตอบ
ที่ให้ทุกท่านได้เห็น
ทุกคำถามจะอยู่ที่เมลอนหมดเลยค่ะวันนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ครั้งที่2แล้วนะคะที่ พี่แดงกับพี่แอด ทำกันมา <chuckles>
อ่าอันนี้ จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่อะ
ไม่เกิน
มีประชาสัมพันธ์ไหม
ไม่เกิน2 อาทิตย์
ไม่เกิน2 อาทิตย์ค่ะ
ไม่เกิน2
ค่ะ เชิญท่านผู้ชมนะคะ
คอยติดตามวันที่เก็บเกี่ยวตัดนะคะเราจะให้ชมว่าเนื้อด้านในออกมาแล้วจะเป็นยังไงจะเหมือนอย่างจะหวานไหมจะเนื้อแน่นไหม
ค่ะ
ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
น้ำหนักเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น้ำหนักเป็นยังไงค่ะก็เราก็อยากให้
ค่ะ
ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามเรา อย่างคราวที่แล้วก็ดูว่าครั้งนี้จะเหมือนอย่างครั้งที่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอเชิญนะคะ
วันที่10คือถ้าใครสนใจคือสามารถมาชมได้ใช่ไหมคะ
มาได้เลย
ก็มาได้ค่ะไม่ปิดกั้นค่ะ
ที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นี่ ถนนรามคำแหง164ค่ะ
ซอยรามคำแหง 164
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชมรมสื่อมวลชน
สื่อมวลชนค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าอยากมาดูจริงๆเบอร์โทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์พี่แอดแล้วก็พี่แดง
อ่า ค่ะติดต่อไปที่เบอร์อะไรบ้างเอ่ย
เบอร์ของพี่แอดก่อนเลยค่ะ
เบอร์ของพี่นะคะ 0812587740 พี่แอดค่ะ
เบอร์พี่แดงนะคะหรือเบอร์คุณแดงก็ 0897069530 นะคะ
เผื่อใครสนใจอยากมาดู
เผื่อใครอยากมาชม
จะได้ติดต่อพี่ๆสองคนนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
จะขอบอกเลยนะคะว่าผู้ที่คิดว่าจะปลูกเมลอนไม่ต้องกลัวแล้วนะคะเพราะเมลอนเขามีเพื่อนที่ดีเพื่อนแท้ของเมลอนคือ RD2551 นะคะ
ค่ะ RD 251 <laughs>
นี่แหละค่ะคำตอบของเมลอนที่จะบอกท่านผู้ชมได้ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ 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 เดี๋ยวเราสองคนจะพาติดตามชมพืชของเราอีกหลายชนิดเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะที่
มีปลูกอะไรกันบ้างคะเยอะแยะเลยใช่ไหม
มีหลายอย่างเลยค่ะ
พี่แอดบอกก่อนเลย
มีมะเขือ มีพุทราแล้วก็ผักกูดนะคะ แล้วก็มี ดอกไม้ พริก
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
พริก ในการปลูกพริกครั้งนี้เป็นพริกขี้หนูสวน พันธุ์หอมสุพรรณนะคะ
ค่ะ
ซึ่งได้ทดลองปลูก
ก็คือดูแลด้วยการใช้ RD เช่นกันถูกไหมคะ
RD แน่นอนค่ะ
ค่ะ ไม่มีปุ๋ยชนิดอื่นที่มาผสมเลยนะคะคราวนี้ใช้
ค่ะ
RD ตัวเดียวค่ะ
ใช้ตัวเดียวเลย
ตัว
ตัวเดียว
ปุ๋ยไม่มี
เดียวค่ะ
เลยค่ะ
เลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
โอเค
พ่นเช้าพ่นทุกวันค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือเปราะธรรมดาที่เราทาน ใส่แกงทุกวันนี้นะคะ เนี่ย ตัวนี้ก็คือ RD 251พ่นทุกวันฉีดทุกวัน วันละ2 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ใช้ได้ทุก พ่นเช้าเย็นได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้ปลูกไว้กี่ต้น
ค่ะ
อันนี้มีแค่2ต้นเองค่ะ
ทดลองสองต้น
ค่ะ2ต้นเองเก็บไม่ทันเลย
พี่แดงจะ
อันนี้คือ
โชว์อะไรเอ่ย
โชว์ดอกประทัดจีนนะคะ หลังจากที่เราพ่นเมลอนนะคะฉีดพ่นเมลอนฉีดพ่นมะเขือ เราก็มาฉีดพ่นดอกไม้ของเราอีกนะคะคือดอกประทัดจีนค่ะ จะเห็นว่าเป็นช่อยาวนะคะออกช่อได้ยาวแล้วออกได้ตั้งแต่โคนช่อมาเลยนะคะอันนี้อาจจะร่วงไปบ้างแต่ ปลายช่อนี่จะไม่ หมดนะคะจะออกเรื่อยๆ
คือแตกเรื่อยๆเหรอ
ค่ะนี่แหละค่ะผลของ RD2551 ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชมอีกค่ะตามพี่แอดไปเลยค่ะผักกูดนะคะ
เชิญเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักกูดนะคะ ที่เราเคยไปซื้อตามท้องตลาดที่เขา เอามาทานต้มก็ได้หรือว่าผัดน้ำมันหอยก็ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยใช้ RD อย่างเดียวเลยนะคะพ่นทุกวันฉีดพ่นทุกวัน เขาก็จะงามอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เนี่ย สวยใบสวยค่ะ งามมาก ค่ะ
ต่อไปเป็น ดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ที่เราสำหรับไหว้พระได้นะคะไหว้พระได้เลย
อืม
ดอกเยอบิล่านะคะ
ค่ะ สวยไหมคะเนี่ย
นี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะ
หลังจากที่ฉีดพ่น RD ของเราแล้วนะคะ สวยมากเลย หลายสีค่ะ สีส้ม นี่
สีสดใส
สดใสค่ะ
สวยค่ะ
ชมได้เลยนะคะ
ค่ะ
กำลังแตกใบใหม่ค่ะ อันนี้ยอดน้อง อันนี้พี่ อันนี้น้อง น้องโผล่แล้ว <laughs> นี่ค่ะ
อันไหนคะ
น้อง
อันนี้กำลังแตกขึ้นมาเนี่ยค่ะ
<laughs> อันนี้พี่
เนี่ยกำลังแตก
ค่ะ แตกใบใหม่ด้วย
แตกใบใหม่แตก
นี่ค่ะ
ดอก
น้องโผล่ละ
อันนี้ก็มีเป็นข้างหลังนี่เป็นอะไรคะพี่แดง
อันนี้พริกหอมสุพรรณนะคะ พริกขี้หนูหอมสุพรรณค่ะ
ค่ะ งามมากนะสวยกำลังออกดอกเลยเนี่ย
เอามาตั้งแต่ต้นกล้าเล็กๆ แล้ว นี่แหละค่ะ เอามาลงที่แปลงปลูก แล้วเราก็ ใช้ RD2551 ฉีดพ่นที่ดิน
อันนี้
ฉีดพ่นเลยค่ะค่ะ
นี่ขนาดไม่ได้ลงดินนั่นนะคะเนี่ยก็ใช้กระบะ
<laughs>
<laughs> คนที่มีพื้นที่น้อยหรือว่ากระบะ สามารถ ทำแบบนี้ได้เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ลุ้นค่ะ เวลานี้กำลังลุ้นว่าเมล็ดจะออกมายังไง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ออกดอกให้ชมแล้ว
เริ่มออกดอกแล้วนะคะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ ดอกสีขาวๆ
ค่ะ แต่ถ้ามี RD แล้วมันรู้สึก เนาะ
ค่ะ
ใบเนี่ยมัน
แมลง ไม่กวนนะ มัน
ไม่มีแมลงเลยเนาะ
ไม่มีเลย
เนี่ยเราฉีดพ่นทุกวันไม่
เคล็ดลับในการฉีดพ่น RD2551 กับต้นพริกนะคะ ขอให้ฉีดเวลาพลบค่ำ
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่แมลงเขาจะเข้ามาอาศัยในต้
ค่ะ
นพริกนี่แหละค่ะ
เราก็ฉีดหงายขึ้นอย่างนี้เนาะ
พ่นเลยค่ะฉีดพ่นไปเลย
พ่นเลย
ฉีดใต้ใบเหรอ
ฉีดใต้ใบ
ใต้ใบเลยค่ะ
ใต้ใบทั้งหมดเลยค่ะฉีด
เวลาฉีดก็หงายมือขึ้นนะคะ
หงาย
ฉีดใต้ใบนี่เลย ฉีดตัดไปเลยนะคะ ฉีดใต้ใบไม่ให้เขาอาศัยอยู่ตาม
ตามดินนะคะโคนต้น
ใต้ ตามดินแล้วก็โคนต้น
ค่ะ
อัตราส่วนเท่าไหร่คะที่ฉีด
2 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนี่แหละค่ะ
ทุกวันไหมคะหรือว่า3 วัน
ทุกวันค่ะ
ทุกวันค่ะ
ฉีดพ่นทุกวันค่ะ
ก็คือจะไม่มีแมลงรบกวน
ค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีแมลงมารบกวน
ตอนนี้ลุ้นว่าเมล็ดจะออกมายังไง <laughs> พริกหอมสุพรรณค่ะ
แบบไหนเนาะ <laughs> ที่ขอบสุพรรณ
เดี๋ยวเราไปชมอะไรดีพี่แอด
อ้าวพุทรา
ไป
เดี๋ยวเราพาไปดูพุทรากัน ว่าเนี่ยใช้ RD อย่างเดียวนะคะว่าเป็นยังไง
ไปสวนโน้นเนาะ สวนใหญ่เลยเนาะ
สวนใหญ่เลยค่ะมาเลย เรามาดูพุทรากันเลย
นี่นางกวัก
อ่า
นางกวักของเราก็มา
ค่ะ
ทั้งสวนฉีด
เนี่ย
RD หมดเลย
อาดีหมดทั้งหมดเลยค่ะ
อาดี เห็นไหมคะ
<laughs>
อาดีนี่เขาจะเป็นมิตรกับ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับทั้งผลไม้นะคะ
ทั้งคนฉีดด้วย
คุณฉีดด้วย
ดูหน้าเรา
เรามีดอกอัญชันด้วยนะคะ
อ่า
หลังจากที่ซื้อมาต้นเล็กๆนี่แหละค่ะ เราปลูกอัญชันไว้เวลานี้
ออกดอกแล้ว
ออกดอก ออกยอดออกช่อออกใบนะคะเนี่ยฉีดพ่นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประโยชน์ของดอกอัญชันก็เยอะ
ค่ะ
เป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้ง กับข้าวก็ได้เนาะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
เออ
เขียนคิ้วก็ได้ใช่ไหม
เขียนคิ้วได้
เออเขียนคิ้วให้
<laughs> อยากสวยค่ะดอกอัญชันเลย
มา มา มาเรามาดูพุทรากันค่ะ
<laughs> มาค่ะ
เชิญค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะใบพุทรา เพราะอาดี
ใบใหญ่เป็นเงา
ค่ะ เนี่ยค่ะใบใหญ่มาก
นะคะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ลงกระถางเหมือนเดิมนะคะ
เนี่ย ไม่ได้ลงค่ะแค่
ไม่ได้ลงดินอยู่ในถุง
อยู่ในถุงค่ะ อยู่ในถุง ปลูกในถุง อันนี้เพิ่งทำสาวเข้าไปแล้วก็
แต่งกิ่งใหม่
อันนี้เขาแตกกิ่งใหม่ขึ้นมา
ออกดอกแล้วค่ะเดี๋ยวชมดอกพุทราได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีร่วงเลยนะตั้งแต่ใช้อาดีฉีด
ไม่มีเลยค่ะไม่มีหล่นเลยเนี่ยเต็มเลยค่ะเนี่ยดอก
ดอกไม่ร่วง ค่ะ ใบสวย
ค่ะ
ถ้าใบ ธรรมชาติของต้นไม้นะคะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ถ้าใบสวยใบเป็นเงาใบใหญ่นี่เขาก็จะปรุงอาหารได้เยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลำต้นก็จะแข็งแรงผลที่ออกมาก็จะ อร่อย
อร่อยนะรสชาติหวานกรอบ
<laughs>
แสดงว่าชิมบ่อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ชิมค่ะรุ่นที่แล้วชิมหวานกรอบค่ะ
พุทรานี่พันธุ์อะไรบ้างคะที่มัน
อันนี้ก็จะมีพันธุ์จัมโบ้แล้วก็พันธุ์ นมสดค่ะมี
นมสด
อันนี้ก็ใช่นะ
ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็น
ค่ะ
นมสดนะคะเพราะว่าใบเขาเล็ก
นี่
อันนี้น่าจะจัมโบ้ใบเขาจะใหญ่ค่ะเนี่ยดอก
มาชมดอกได้เลยนะคะนี่คือคำตอบ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้อาดีเลยค่ะ
เนี่ย
เราจะไม่พูดแล้วเนาะให้ต้นไม้เขาพูดเลยเนาะให้พุทราพูดเลยอ่ะ
ให้ต้น ให้เห็นเองแล้วกันว่าเนี่ย อาดีอาดีเนี่ยเป็นยังไงใช้นี่ก็อันนี้ติดลูกแล้วนะคะเนี่ย
นี่แหละค่ะ เดี๋ยวคุยกับพุทราเอานะคะ
อ่า ตอนนี้ผึ้งก็มาเต็มเลยนะ <laughs> ผึ้งก็มาตอม
กำลังติดเป็นลูกเล็กๆทุกข้อเลยนะคะเนี่ยนะคะ
ค่ะดอกพุทราเนี่ยค่ะ ค่ะ
ไม่ร่วงดอกไม่ร่วงเลย
เนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ ใบสวยงามมาก สีสวยกากองเนี่ยอาดีอย่างเดียวสีสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกผกากอง สีสดใส สวยงาม
มีว่าน
ค่ะ ค่ะ
อะไรอีก
ค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะที่นี่ ค่ะ อันนั้นก็นู่น อันนี้ก็จะมี
ต้นมะขามป้อม
มะขามป้อมแล้วก็มะนาว
หลังจากที่ เราเก็บมาต้นโทรมแล้วเนาะแล้วเรามาฉีด
ค่ะ
RD2551 มะขามป้อมจะออกเป็นใบ
ค่ะ ค่ะ
สวยงามนี่ค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ
มะขามป้อม
ค่ะ
หายากนะคะ
เนี่ย
ในกรุงของเรานี่หายากมาก
เนี่ย ไอสวย
จะไล่สีเลยนะคะ ตั้งแต่เขียวแก่ไปเรื่อยๆจนเป็นเขียวอ่อนที่ออกใหม่
ค่ะ
ใบจะสวย
ค่ะ
นะคะ
อันนี้มะนาว เขาเรียกอะไรนะคะมะนาวยักษ์ใช่ไหม
เราฟื้นฟู อันนี้มะนาวยักษ์
อันนี้มะนาวยักษ์เนาะ
มะนาวยักษ์ค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
มีลูกยังคะ
อันนี้
มันออกดอกไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งฟื้นนะคะ เพิ่งจะเริ่มจะตื่นตัวละ
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยใดๆเลย
ไม่มีปุ๋ยมีอาดีอย่างเดียว
เราจะใช้ RD อย่างเดียว
ค่ะ อันนั้นแก้วมังกร
แก้วมังกรปีนี้คิดว่าคงจะได้รับประทานลูกอีกเนาะ
ค่ะ น่าจะนะคะ
ค่ะ ปีแล้วเราก็ได้ชิมหลายลูกแล้วเนาะ ปีนี้ก็ได้อีกนะ
เนาะ ใช่ หวานค่ะ
สังเกตดูต้นแก้วมังกรก็ไม่มี
ไม่มีราสนิม
เลย
ค่ะ
ต้นสะอาดมาก
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
ทดลองปลูกหลายอย่างมากเลย
ใช่ค่ะ เนี่ยพุทรากำลังออกดอกเต็มเลย ผึ้งมาช่วยผสมเกสรเต็มเลยเนี่ย
ที่เห็นง่ายๆและใกล้ๆค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ทุกข้อทุกป้องทุกแขนง
เนี่ยค่ะ มาดูเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
ที่ออก นี่เลย
นี่ค่ะ
ใกล้ๆเลยนะเชิญข้างหน้านี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ มา นี่ค่ะ เนี่ย
ยังไม่มีลูกที่ติดแล้วร่วงสักลูกเลยเนาะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
ตั้งแต่สังเกตเห็น
จากพอนั่นเสร็จก็
ส่วนใหญ่นี่
ติดลูก
ลูกเล็กๆจะร่วง แต่อันนี้ไม่มีร่วงเลยนะ
ไม่หล่น ไม่ร่วงเลยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยดอกก็เต็มเลยทุกช่อ ทุกกิ่งเลยเนี่ย พอดอกหมดก็ลูกก็ติดตาม <laughs> เตะติด
แตกยอดอ่อนอีกต่างหาก
ค่ะ เนี่ยค่ะ มันดีอย่างนี้เนาะ RD เนี่ย
ค่ะ
ค่ะยังไงเดี๋ยววันนี้ช่วยสรุปนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันตรงโน้นนะคะ
เนี่ยวันนี้ก็จะมาสรุปว่าเนี่ยเพราะผลของ RD เนี่ยนะคะ ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่ใช้ตัวนี้ค่ะ ช่วยฟื้นฟูต้นไม้จากโทรมให้ดีขึ้น แล้วจากที่มีปัญหาช่วยบำรุงให้ดีขึ้น
ไม่มีแมลงรบกวน
ไม่มีแมลงรบกวนค่ะ
ต่างๆก็ไม่มี
โรคต่างๆไม่มีค่ะ
เห็นไหมคะว่า เพื่อนๆนะคะของต้นไม้จะเป็นเมลอนก็ดีพืชผักสวนครัวก็ดีไม้ดอกไม้ประดับก็ดี
ค่ะ
นะคะเขาจะมีเพื่อนแท้ของเขาคือนี่แหละค่ะ RD2551 นะคะปัจจุบันนี้ทางดร.กรท่านได้วิจัยและคิดค้นวิจัยออกมา
ได้คิดค้นวิจัย ค่ะ
เป็น
RD2551 ตัวนี้ใหม่ล่าสุดนะคะ
ค่ะได้ผ่านการพาสเจอไรส์
พาสเจอไรส์
กลิ่นจะอ่อนกว่าอันนี้คือ
ค่ะ อันนี้
อันนี้ก็ใช่นะคะ
ก็
ค่ะ
ด้วยค่ะ
คุณภาพคงเดิม
สภาพคงเดิม
คุณภาพคงเดิม
คุณภาพคงเดิมเหมือนเดิม
แต่ว่ากลิ่นตัวนี้อาจจะ
ค่ะ
เบา เบากว่าตัวนี้อาจจะมีกลิ่น
แรงนิดนึง
แรงนิดนึงค่ะ
อันนี้กลิ่นอ่อนนิดนึง
ค่ะ
นะคะอ่อนกว่าอันนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณจะเฉยอยู่ทำไมล่ะคะในเมื่อคุณมีต้นไม้ที่คุณรักแล้วคุณจะไม่ป้อนอาหารดีๆให้ต้นไม้ของคุณเหรือคะ
น่ะ ใช่
นะเห็นไหมคะว่า RD2551 นี่เป็นเพื่อนที่ดีของต้นไม้เป็นอาหารเสริมที่ดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ของต้นไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากวันที่10
แล้ววันที่10นะคะอย่าลืมแวะมาชมมาเที่ยวนะคะที่ศูนย์วิจัยการเรียนรู้ของ
ดร.กร สุขเกษม
ค่ะ
มีกิจกรรมอะไรบ้างคะวันนี้
ก็วันนั้นก็เราก็จะ
เก็บผลผลิตของเมลอน
ตัดเมลอนเก็บผลผลิตของเมลอน
ก็สอนปลูก
และ
สอนปลูก
ค่ะและสอนปลูก
ลงเลย
แบบหยอดเมล็ด
ใช่ค่ะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าว่างแวะมานะคะ
ติดต่อได้ที่ไหนคะ
0812587740 ค่ะ คุณแอดนะคะ
0897069530 คุณแดงนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะอย่าลืม
ยินดีให้คำปรึกษา
ค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะที่ได้ฟังแล้วก็ได้ชม
ค่ะ
อยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับชาวเกษตรกรหรือเพื่อนๆที่คิดปลูกหรือว่ายามว่างอยากจะทำอะไรปลูกผักสวนพืชผักสวนครัวหรือว่ากิจกรรมที่ว่าหลังเกษียณอายุแล้วไม่รู้จะทำอะไรอาจจะปลูกทุเรียนหรือปลูกยางพาราหรือปลูกทุกๆอย่างเลยค่ะ อันนี้ช่วยคุณได้แน่นอนจริงๆ ยืนยันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังแล้วก็รับชมโอกาสหน้า เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
เชอรี่ หนีไม่กันหมด อ่า
เออ
แค่ก่อนนะ
เออ
ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา